สวัสดีครับ สวัสดี วันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ เป็นไงบ้าง จบไปแล้วหนึ่งเล่มก็ได้ประมาณ อ่า สิบตอนพอดีนะครับ ทราบว่ามีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยลงคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าแนวนี้เป็นยังไงบ้าง อ่า ก็โอเคนะ ส่วนตัวลุงว่าก็โอเค มัน มันไม่ใช่งี่เง่าเหมือนเรื่องก่อน <laughs> เรื่องก่อนนี่โอ้ไอเขาเรียกอะไร ไอตัวไอคนนั้นเนี่ยโอ้โหหึงมาก ไม่ยอมไม่ห่างไปสายตาเลย เรื่องนี้ก็พอเฉือนคมกันได้อยู่ที่สู้ที่สู้นายเอกไม่ได้เนาะ สู้เอกสู้ตัวพระเอกเราไม่ได้ อ่า เก่งกว่า สุขุมรอบจัดกว่าตัวตัวพระเนาะ แต่ตัวนายนี่โอเคใช้ได้ ต่อไปก็อาจจะมีพลิกผันนะครับ ยังไงลองขอคอมเมนต์หน่อยครับ เรื่องนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์เนาะ และก็ยอดวิวลดลงไปเยอะเลย <laughs> อาจเป็นว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์บางท่านก็อาจอยู่ครอบครัวอะไรไม่ค่อยได้มีเวลามารับฟังรับชมนะครับเนาะ ไงใครว่างก็ติดตามก็รับชมได้ ได้มาหนึ่งส่วนสามของเรื่องแล้วนะฮะ หนึ่งเล่มก็ได้ไปสิบตอนลุงคิดว่าอีกเล่มก็น่ามันแต่เล่มมันความความหนาไม่เยอะฮะร้อยไม่ถึงสองร้อยหน้าเนี่ย ก็หนึ่งส่วนสามของเรื่องได้แล้วนะครับเนาะอ่า ใครได้ใครฟังเรื่องนี้จะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าคราวนี้กำลังถ่ายทำซีรีส์แล้วครับรู้สึกว่าถ่ายทำจบไปละ ปลายปลายปีอาจจะได้ลงนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับผม แต่เนี่ยแบบแนวทาง ชายรักชายก็อาจจะเป็นมิตรภาพก็เหมือนกับเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารนะฮะ ถ้าวายเต็มๆก็ไม่ผ่าน ไม่สามารถฉายที่ประเทศจีนเขาได้นะครับ ก็เลยลดเกรดลงมานิดหนึ่งนะ วันนี้เป็นวันเทศกาลสงกรานต์วันที่สิบสามนะครับ ตอนที่สิบเอ็ด ค้างคาว เก้าสิบเก้า ชั้นฟ้า มายาแห่งรัตติกาล ตอนที่สิบเอ็ด มือที่ขยับอยู่บนร่างกายช่วยผ่อนคลายเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อ ไป๋เส้าชิงที่กำลังอยู่บนเตียงค่อยๆลืมตาตื่นขึ้น ไม่ต้องหันไปมองก็ทราบว่านั่นไม่ใช่เฟิงหลง เนื่องจากมือข้างนี้นุ่มเกินไปเล็กเกินไป ทั้งยังไม่ร้อนแรงดุจไฟลามเช่นเฟิงหลง หากถ้าไม่ใช่เฟิงหลงแล้วก็คงเป็นสุยยุ่นเอ๋อ เขาเดาไม่ผิดเสียงถอนหายใจของหญิงสาว ทอดผ่านลงมาจากเหนือศีรษะใกล้พบค่ำแล้วเรือนพักเริ่มมีน้ำค้างปกคลุม ค่ำคืนเงียบสงัดเสียงระฆังทุ้มกังวานลึกคนทุกข์ใจไม่มีผู้ใดเหลียวแล เสียงบทเพลงขับขานดังขึ้นเบาๆ คิดมาถึงว่าสาวใช้แสนกลผู้นี้มีอารมณ์อ่อนไหวได้เหมือนกัน ไป๋เส้าชิงเผลอปากต่อบทเพลงให้ว่า อารมณ์สุดรันจวนเบื้องนอกรั้วกำแพงนั้นเผยจันทราส่องสว่างตา มือที่กำลังนวดเฟ้นอยู่พลันหยุดชะงักท่านตื่นแล้วเหรอเฟิงหลงล่ะไปไหนแล้วท่านประมุขออกไปแล้วกล่าวพลางนวดคลึงต่อให้จากไหล่ที่ผอมแห้งไปจนถึงแผ่นหลังอันบอบบางในตาสีนิลฉายประกายขึ้นมาวุบหนึ่งครุ่นคิดอยู่ในใจชั่วครู่แล้วจึงถามต่อสุยยุ่นเอ๋อเจ้ากำลังทุกข์ใจเพราะผู้ใดอยู่หรือหากเป็นเพราะเฟิงหลงนั้นกลับน่าสนใจอยู่ไม่น้อยสตรีมักกระทำเรื่องงกเข่าเพราะบุรุษเสมอหากคนที่ตนรักไปถูกตาต้องใจผู้อื่นนางมักจะเดือดดาลจนแทบควบคุมอารมณ์ไม่อยู่สุยยุ่นเอ๋อไม่ตอบแต่ถามกลับคุณชายค้างคาวท่านทราบหรือไม่ว่าบนร่างกายท่านมีบาดแผลอยู่เท่าใดเท่าใดเหรอไม่มากไม่น้อยหกสิบหกแผลพอดีนางตอบเสียงเยือกเย็นในพรรคคุณธรรมเราหกสิบหกเป็นเลขหมายที่มีความหมายทีเดียวหากท่านกล้าคิดคดทรยศต่อประมุขจะต้องได้รับทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสอยู่ตู่อยู่จะอยู่ก็ไม่ได้จะตายก็ไม่ได้น้ำเสียงแม้ น้ำเสียงนางแม้เย็นชาแต่มือเล็กๆกลับนวดไปมาบนแผ่นหลังของป๋ายเส้าชิงอย่างนุ่มนวลอ่อนโยนป๋ายเส้าชิงได้แต่ลอบถอนหายใจนึกไม่ถึงข้างกายเฟิงหลงจะมีสาวใช้ที่ร้ายกาจปานนี้สุยเยี่ยนเอ๋อคนพี่ที่ปรนบัติอยู่ข้างกายมารดาตนคาดว่าก็คงไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันพูดไปพูดมาหากคิดจะช่วยท่านแม่ จะช่วยเหลือท่านแม่คงยากยิ่งกว่าเสียอีกสุยยุ่นเอ๋อตั้งอกตั้งใจนวดเฟ้นไปทั่วร่างผอมบางพลางมองดูร่างเปลือยเปล่าที่คล้ายไม่เคยผ่านความลำบากมาก่อนสายตาเหลือบเลยไปยังกระดิ่งน้อยด้านล่างนางใช้นิ้วดีดไปเบาๆและยิ้มน้อยๆกล่าวว่าคุณชายค้างคาวท่านช่างโชคดีจริงๆข้ายังไม่เคยเห็นประมุขให้ความสำคัญต่อผู้ใดเช่นนี้มาก่อนเลย ให้ผูกกระดิ่งอยู่ที่อันนั้นน่ะนะ กระพรวนกระพรวน ใบหน้าสง่างามของไป๋เส้าชิงแดงระเรื่อในใจทั้งอับอายทั้งโมโหกล่าวกับตนเองในใจข้าจะยอมสยบต่อสาวใช้เพียงคนเดียวได้อย่างไรกันพลางหันหน้ากลับไปแย้มยิ้มอย่างไม่สะทกสะท้านรอยยิ้มนั้นราวกับดอกไม้นับหมื่นบานสะพรั่งขึ้นพร้อมกันงดงามเหลือจะพรรณนาร่างเปลือยเปล่าซึ่งเต็มไปด้วยบาดแผลนับไม่ถ้วนกลับดูแลดูศักดิ์สิทธิ์ดุจเทพจำแลงไม่อาจทำให้แปดเปื้อนได้กระทั่งสุยยุ่นเอ๋อยังอดตะลึงมองไม่ได้กล่าวเสียงเรียบๆท่านยิ้มก็เถอะยิ่งท่านงดงามเท่าไรท่านประมุขก็ยิ่งไม่เอื่อมระอาคำพูดเสียดแทงใจกระชากรอยยิ้มไปจากใบหน้างามหมดจดไปทันทีเช่นนั้นต้องทำอย่างไรท่านประมุขจึงจะเอื่อมระอาได้เล่าฝ่ายเส้าชิงขอความรู้อย่างนอบน้อมสุยยุ่นเอ๋อกล่าวว่าท่านประมุขสั่งการอย่างไรท่านก็ทำตามนั้นขอเพียงเป็นทำแพ้อย่างจริงใจก็แพ้ ขอเพียงทำเป็นยอมแพ้อย่างจริงใจก็พอทำตัวว่านอนสอนง่ายนะเหรอยิ่งกว่าว่านอนสอนง่ายต้องเคารพรักเทิดทูนประมุขไว้เหนือชีวิตเพียงเท่านี้เองเหรอขอเพียงท่านยินยอมเชื่อฟังรับรองไม่เกินสามเดือนท่านประมุขก็จะเบื่อหน่ายไปเองฝ่ายเส้าชิงยิ้มออกมาเจ้าเคยฟังนิทานเรื่องล่อหรือไม่ ร่อเป็นสัตว์ดื้อรั้นเจ้าของบอกให้ไปซ้ายมันก็จะไปขวาเจ้าของบอกให้ไปขวามันก็จะไปทางซ้าย เปลี่ยนมือเจ้าของมานับไม่ถ้วนในที่สุดก็มีเจ้าของคนหนึ่งสามารถบงการมันได้ สุยยิ่งเอ๋อขมวดคิ้วแล้วเป็นอย่างไรล่ะ หมายความว่าไม่ใช่ ข้ามไป เจ้าของคนใหม่ถึงค่อยบงการมันได้เพราะอะไรล่ะพอเจ้าของอยากเลี้ยวขวาก็บอกให้มันไปทางซ้าย ล่อชอบขัดคำสั่งเจ้านายก็เลยเลี้ยวขวาถ้าเจ้านายต้องการดีเข้าทางเจ้านายพอดีถ้าเจ้านายจะเลี้ยวซ้ายก็บอกก็ใช้แผนเดิมนี่แหละ อ๋อสุยเย่เอ๋อขมวดคิ้วแล้วเป็นอย่างไรล่ะก็หมายความว่าข้าไม่ใช่ล่อตัวนั้นมุมปากได้รูปอยากยิ้มน้อยๆสุยยุ่นเอ๋อจะหลอกให้คนมาปฏิบัติรับใช้นายเจ้ากี่คนแล้วฉับพลันนั่นเองปลายนิ้วแฝงด้วยพลังกระจี้สะกดมนต์บนบ่าคนพูดไม่น่าเชื่อว่าสาวใช้ท่าทางอ่อนแออ่อนแอนจะมีพลังวัดแข็งแกร่งถึงป่านนี้ไปเส้าชิงเจ็บปวดจนถึงกระร้องออกมาข้าไม่ได้แอบรังแกท่านนะท่านพระสั่งไว้ว่าหากท่านฟื้นขึ้นมายังกล้าต่อปากต่อคำเรียกข้าลงมือสั่งสอนเสียบ้าง นิ้วเรียวยาวของนางเชยคางคุณชายสุกุลไป พลางยิ้มเยือกเย็นบอกต่อท่านหัวหน้าหอลงทานเฮ่อหยางของพรรคคุณธรรมเราเป็นศิษย์ข้าเองค่ำคืนเงียบสงัดไร้ซึ่งสรรพสำเนียงเฟิงหลงยกเลิกผ้าม่านขึ้นอย่างช้าๆใบหน้ามีเค้าความอ่อนเพลียแต่พอสายตาแลเลยไปยังร่างของไป๋เส้าชิงรอยยิ้มน้อยๆก็ปรากฏขึ้นทำให้สุยยุ่นเอ๋อมีโทสะเข้าหรือไป๋เส้าชิงเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเป็นชุดผ้าไหมสีดำตัดกับผิวขาวเป็นยองใหญ่เขาไม่ได้นอนอยู่บนเตียงแต่นั่งเอนพิงอยู่เก้าอี้ยาวราวกับต้องการพึ่งพนักพิงไว้ถึงจะทรงกายได้มั่นนางบอกว่าเป็นอาจารย์ของเฮ่อหยางสาวเช่าชิงฝืนยิ้มที่แท้เป็นความจริงเหรอไม่สาวเช่าชิงไป๋เส้าชิงฝืนยิ้มอืม สุยยู่เอ๋อไม่ได้จัดการลงโทษอย่างไรเป็นพิเศษเพียงลงมือสั่งสอนด้วยวิธีธรรมดาที่สุดที่แม้แต่เจ้าหน้าที่ทางการก็ยังรู้จักใช้คือการดัดกระดูกบิดเส้นเอ็น แต่การลงโทษที่สุดแสนจะธรรมดานี้พอถูกกระทำด้วยฝีมือของนางกลับเป็นการลงโทษที่ยากจะทนทานไป๋เส้าชิงเพิ่งทราบซึ้งว่าการดัดกระดูกบิดเส้นเอ็นนั้นทำให้ทรมานได้ถึงเพียงนี้เส้นเอ็นไม่ขาดจากกันแต่กลับเจ็บปวดทรมานยิ่งกว่าทีแรกเขาคิดว่าคงความเจ็บปวดจะค่อยๆทุเลาลงหรือปวดเป็นพักๆแต่ความเจ็บปวดนั้นกลับเหมือนคลื่นในทะเลซึ่งคลื่นแต่ละลูกจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆที่สุดจะทานทนก็คือตนไม่มีท่าทีว่าจะหมดสติไปเลยแม้แต่น้อยราวกับความเจ็บปวดดังกล่าวเป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิดไม่ก่ออันตรายแก่ร่างกายก็แค่เจ็บปวด เพียงเท่านั้นเอง วันทั้งวันสุยยุ่นเอ๋อกรอกน้ำโสมให้ไป๋เส้าชิงไปถึงสิบสามชามเปลี่ยนชุดสะอาดทั้งหมดเจ็ดชุดน้ำโสมสิบสามชามถูกขับออกมาเป็นเหงื่อผุดพรายไหลโสมกายจนหมดสิ้นชุดจะชุดล้วนเปียกจนชุ่มโชกเฟิงหลงตรงเข้าไปโอบอุ้มร่างผอมบางขึ้นจากเก้าอี้ยาวตัวทั้งร่างเปียกชื้นราวกับเพิ่งถูกงมขึ้นมาจากใต้ท้องน้ำเรือนกายที่ยิ่งผอมยิ่งบอบบางลงทุกทีทุกทีอ่อนปวกเปียกคล้ายไม่มีกระดูกทรมานเจ้ามาถึงหนึ่งวันเต็มเชียวหรือเฟิงหลงยิ้มเรียบเรียบประคองร่างไป๋เส้าชิงนอนราบลงบนกับเตียงจากนั้นคลายจุดที่ถูกสกัด ไป๋เส้าชิงถอนหายใจโล่งเหมือนยกภูเขาออกจากอก กล้ามเนื้อที่เกร็งเขม็งค่อยผ่อนคลายลงครั้นความเจ็บปวดหายไป เบื้องหน้ากับพลันดูลางเรือนกับเริ่มประคองตนไว้ไม่อยู่ ต้องอาศัยการดำดิ่งสู่ห้วงนิทราเพื่อฟื้นคืนพลังอีกครั้ง ขณะที่กำลังจะหมดสติปลายคางก็ถูกบีบแน่น เรี่ยวแรงมหาศาลคล้ายจะบดกระดูกให้แหลกลานคามือเรียกสติของเขากลับคืนมา ไป๋เส้าชิงลืมตาขึ้นมองเห็นรอยยิ้มทรงเสน่ห์แนบประชิดอยู่ตรงหน้าไม่ได้เจอกันหนึ่งวันคิดถึงข้าไหม ถ้าไม่ใช่เพราะร่างกายเบาหวิวไร้เรี่ยวแรงไป๋เส้าชิงนึกอยากจะเค้นยิ้มเย็นชากลับไปทว่าตอนนี้ตนทำได้แค่มองฝ่ายตรงข้ามตาปริบๆแล้วก็ฝืนหลับลงฝืนใช้กำลังเกินควรไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อยากหาเรื่องใส่ตัวในเวลาเช่นนี้ไอร้อนปะทะเข้ามาใกล้ปากคนหนึ่งระดมจูบไปทั่วทั้งใบหน้างับติ่งหูริมฝีปากและใต้คางเรียวแหลมทั้งยังเม้มเบาๆวันนี้วันเกิดมารดาเจ้าทำไมไม่บอกข้า ไป๋เส้าชิงตกตะลึงไปเล็กน้อยดวงตาลืมโพลงขึ้นถึงมองคนตรงหน้าเฟิงหลงยิ้มพลางกล่าวสืบต่อของกำนัลมอบให้เจ้าสิ่งที่ยื่นออกมาตรงหน้าเป็นผ้าห่อผ้าโชกเลือดห่อหนึ่งไป๋เส้าชิงขมวดนิ้วคิ้วเล็กน้อยก็พลันได้คำตอบทรงเซียงหลีงั้นหรือ ถูกใจหรือไม่น้อยคนนักที่จะนำศีรษะมนุษย์มาเป็นของกำนัลและน้อย คนนักที่ถือหนังศีรษะถือศีรษะมนุษย์มาถามด้วยคำถามจริงใจเช่นนี้คู่อริควรลงมือฆ่าเองไป๋เส้าชิงหันหน้าไปอีกทางอย่างช้าๆซุกหน้าลงกับหมอนวันนี้เป็นวันเกิดท่านแม่วันเกิดของท่านมักจะเงียบเหงาเดียวดายอยู่เสมอวันนี้ของทุกๆปีไป๋เส้าชิงจะเล็ดลอดกลับไปยังบ้านสกุลไป๋แอบซุ่มอยู่บนหลังคาเงียบๆเพื่ออยู่เป็นเพื่อนท่านทั้งคืนตอนนี้คนที่อยู่เป็นเพื่อนนางในบ้านที่มีต้นหลิวริมทะเลสาบสีหูเมืองหยางโจวคงเป็นพี่สาวของสุยยุ่นเอ๋อสินะเจ้าอยากพบมารดาหรือไม่อยากสิความหวังส่องประกายในดวงตาแต่ในโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาโดยไม่ต้องลงแรงไป๋เส้าชิงยิ้มน้อยๆเจ้าต้องการสิ่งใดตอบแทนเจ้าจะตอบแทนด้วยสิ่งใดเล่าเฟิงหลงพลันสีหน้าเคร่งขรึมขึ้นมาไป๋เส้าชิงรีบหุบปากชักยิ้มกลับจ้องหน้าเฟิงหลงเงียบงันดวงตาคมหวานฉายแววดื้อรั้นขึ้นมาอีกคราเฟิงหลงจึงกล่าวอย่างช้าๆว่าข้าจะให้เจ้าไปจูบเบาๆทีหนึ่งจากนั้นหยิบยาเม็ด ออกจากอกเสื้อป้อนให้ไป๋เส้าชิงได้ริมฝีปากตนยาบำรุงเม็ดนี้จะช่วยให้เจ้าฟื้นคืนพลังได้ชั่วคราวเขาประคองร่างน้องชายบุญธรรมขึ้นมาแนบอกเจ้าคือค้างคาววิชาตัวเบาคงไม่เร็วนักหากทุ่มเทกำลังอย่างเต็มที่น่าจะได้พบกับมารดาก่อนดวงจันทร์ โผล่พ้นยอดไม้ เรี่ยวแรงที่คล้ายถูกสูบจนเหือดหายค่อยๆฟื้นฟูขึ้นทีละน้อย ไป๋เส้าชิงรู้สึกประหลาดใจเหลือแสน คุณชายเฟิงผู้นี้มักมีเรื่องให้ผู้คนคาดเดาไม่ถึงอยู่เสมอ ชายหนุ่มเผยรอยยิ้มจางๆ ปล่อยร่างในอ้อมแขนลง เหมือนปลดลูกกุญแจออกจากขานก ไปเถอะ อย่าลืมว่าเจ้าต้องกลับมา เจ้าค้างคาวน้อยกระโดดปราดลงจากเตียงเร่งเร้ากำลังภายใน พานุสุขที่จุดตันเถียนมีพระทะลักหนุน มีพลังทะลักหนุนเนื่องอย่างไม่ขาดสายพอสะบัดฝ่ามือออก ผ้าม่านที่อยู่ห่างไกลออกไปก็พลันพลิ้วด้วยลมปราณ พี่ใหญ่ข้าไปแล้ว ในช่วงเวลาตื่นเต้นคำว่าพี่ใหญ่กลับเรียกออกมาได้อย่างสนิทปาก เสียงยังไม่ทันจางหายร่างคนก็ลับไปไกลแล้ว เฟิงหลงยืนอยู่ในห้องมองไปตามทิศทางของร่างน้อยได้พุ่งลับหายไปมุมปากปรากฏรอยยิ้มจางๆแต่ไม่กล่าวอะไรออกมา ด้วยนิสัยของไป๋เส้าชิงเมื่อถูกปล่อยออกไปแล้วย่อมไม่มีทางหวนกลับมาแน่ หากกลับมาแสดงว่าคิดหาวิธีรับมือกับเขาได้แล้ว หรือค้นหาอาวุธที่ทำให้ตนไม่พ่ายแพ้ได้แล้ว อย่างน้อยก็ต้องถือโอกาสนี้จัดการกับสุยเยี่ยนเอ๋อที่ปฏิบัติรับใช้อยู่ข้างกายมารดาตน แล้วนำตัวนางคนนี้ไปซ่อนไว้ที่ที่ไม่มีผู้ใดหาพบ แต่ว่าในวันถัดมาเพียงสายลมแรกพัดผ่านไป๋เส้าชิงก็กลับมาแล้ว ระยะเวลาไม่ผิดเพี้ยนไปที่เฟิงหลงคาดเดาไว้เลยแม้แต่น้อย ไป๋เส้าชิงยังคิดหาวิธีรับมือกับเฟิงหลงไม่ได้อาวุธล้ำเลิศก็ยังไม่ได้ค้นพบ ซ้ำยังไม่ได้จัดการสุยเยี่ยนเอ๋อยิ่งไม่ได้พามารดาไปซ่อนอย่างที่ปลอดภัย ความจริงเพียงเจ้าตัวเหยียบย่างเข้าไปในบ้านมองผ่านหน้าต่างก็ไปเห็นท่านแม่กำลังหลับอย่างเป็นสุขก็ลมฟุบลงไปแล้ว ฟุบลงไปเร็วกว่าพลังวัดที่ฟื้นขึ้นมาหลังรับทานยาบำรุงหลายเท่าตัวนักเร็วจนไม่มีเวลาตะโกนเรียกท่านแม่เบาๆแม้สักครึ่งคำ ไป๋เส้าชิงล้มลงไปตรงระเบียงอย่างไร้ซุ้มเสียงท่านประมุขร้ายกาจจริงๆคำนวณได้ไม่ผิดพลาดแม้แต่น้อยน้ำเสียงไพเราะนุ่มนวลดังขึ้นเบื้องหลังสุยเยี่ยนเอ๋อนั่นเองพริบตานั้นไป๋เส้าชิงคุ้นแค้นจนใคร่อยากจะแหงนหน้าขึ้นส่งเสียงคำรามบัดนี้ก็หมดสิ้นเรี่ยวแรงจนถึงกับต้องใช้คนแบกขึ้นแคร่ไม้ไผ่หามกลับมาส่งเฟิงหลงชายหนุ่มมองดูแววโกรธเกรี้ยวในดวงตาคนนั้นเจ้าไม่พอใจอย่างนั้นหรือทำไมต้องกลั่นแกล้งข้าครั้งแล้วครั้งเล่า เจ้าแค้นส่งเซียงหลีข้ามอบศีรษะนางให้เจ้าเจ้าคิดถึงมารดาข้าให้เจ้าไปพบนางเฟิงหลงถามข้ายังดีกับเจ้าไม่พออีกเหรอไป๋เส้าชิงกัดฟันกรอดหรือเจ้าไม่ได้แค้นส่งเซียงหลีหรือเจ้าไม่ได้อยากพบมาหน้าบรรดาของเจ้าฉะนั้นแล้วเจ้ายังมีอันใดไม่พอใจอีก คนถูกถามไม่ตอบคำหากขบฟันแน่นขึ้นเรื่อยๆฝ่ายตรงข้ามถอนหายใจที่ข้าทำเช่นนี้เพราะต้องการให้เจ้าสำนึกว่าเจ้าไม่มีทางหนีพ้นเงื้อมือข้าไปไหนได้ไม่ต้องหนีไม่ให้หนีและหนีไม่พ้น เฟิงหลงเชยคางเชิดรั้นของไป๋เส้าชิงขึ้นกดจูบลงไปเบาๆริมฝีปากร้อนผาบถูกแนบประกบพ่นลมหายใจโรยรินออกมาพริบตาที่รู้สึกว่าร่างในอ้อมแขนเริ่มสั่นเทาเฟิงหลงก็สะบัดนิ้วสกัดจุดลงไป ดวงตาคมกล้ามองดูเจ้าค้างคาวน้อยหลับหมดสติริมฝีปากกลับเผยรอยยิ้มอ่อนโยนออกมาบางเบา บางเบาจนยากยิ่งจะสังเกตเห็น สุยยุ่นเอ๋อก้าวเข้ามาจากทางภายนอก เตรียมพร้อมหรือเตรียมพร้อมแล้วค่ะเมื่อวานรับประทานยาบำรุงเข้าไปซ้ำยังออกแรงเร่งเร้าพลังภายในเต็มที่กระตุ้นฤทธิ์ยาให้เพิ่มพูนประสิทธิภาพหลังตื่นนอนครานี้พลังวัดของเส้าชิงก็จะฟื้นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ ประมุขพรรคคุณธรรมยิ้มพลางกล่าวสืบต่อหากได้เตียงน้ำแข็งพันปีมาช่วยเสริมคงจะฝึกพลังปราณพลิกฟ้าผันตะวันขั้นแรกสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเป็นแน่ท่านประมุขลงแรงลงทุนลงแรงถึงเพียงนี้ซุยยุนเอ๋ออดสะท้อนใจไม่ได้จริงๆลงทุนลงแรงงั้นหรือประมุขหนุ่มทอดสายตาไปยังใบหน้าที่กำลังหลับไหลไม่ได้สติทว่าชวนมองฝืนแย้มยิ้มพลางกล่าวว่าเขาอยากสับข้าออกเป็นหมื่นชิ้นข้าขอเพียงอย่าได้มีสักวันตกไปอยู่ในกำมือของเขาเท่านั้นก็พอแล้ว ฤทธิ์ของยาบำรุงได้ผลทันตาเห็นตอนที่ดวงตาทั้งคู่ลืมขึ้นอีกครั้งใบหน้าขาวซีดก็เริ่มมีเลือดฝาดกลับคืนมาไป๋เส้าชิงกวาดสายตาไปรอบๆห้องอย่างช้าๆหยุดอยู่ที่ใบหน้าคมคายซึ่งมีรอยยิ้มน้อยๆแฝงแววลุ่มลึกประทับอยู่เช่นนั้นตลอดเวลาพละกำลังของข้ากลับคืนมาแล้วเฟิงหลงกล่าวเสียงเรียบเรื่อยไม่มีเรี่ยวแรงเจ้าจะฝึกวิชาได้อย่างไรลืมแล้วหรือข้าบอกจะสอนพลังปราณพลิกฟ้าผันตะวันให้เจ้าภายในวันที่สี่ ร่างบนเตียงขยับถอนหายใจเบาๆสิ่งที่เจ้าพูดย่อมจะถือได้เสมอและก้าวลงจากเตียงอาการยืนหยัดมั่นคงมั่นคงร่างกายไม่วาวิวดังแต่ก่อนกลับทำให้รู้สึกไม่คุ้นเคยอยู่บ้างไป๋เส้าชิงเหลือบลงมองชุดดำของตนแวบหนึ่งพลันดึงชายเสื้อจัดตกแต่งให้เรียบร้อยรัดกุมเบื้องหน้าสายตาหวานฉ่ำของคนมอง <coughs> ผิวขาวนวลละออตากลับถูกห่อหุ้มด้วยชุดดำเท่าเอาเฟิงหลงถึงถอนหายใจด้วยความเสียดาย ตามข้ามาทั้งสองก้าวออกจากห้องเดินผ่านศาลาริมน้ำหลายหลังสุดท้ายเลี้ยวโค้งตรงหองามตระการตาหลังหนึ่งเบื้องหน้าปรากฏเป็นแนวฟ้าตระหง่านสูงชันเฟิงหลงเปิดกลไกประตูหินส่งเสียงครางหนักอึ้งพวกเราเข้าไปจากนั้นดันร่างไป๋เส้าชิงเข้าไปภายในสองข้างทางเดินวางไว้ด้วยสิ่งของประหลาดพิกลมากมายมีทั้งเคล็ดวิชาที่เก่าจนกระดาษเหลืองกรอบโครงกระดูกไม่สมประกอบมีเพียงครึ่งร่าง ท่อนไม้ไม่เกรียมเนื่องจากโดนฟ้าผ่ามีดดาบของทหารส่อประกายแวววามจีวรติดคราบเลือดเกรอะกรังลังไม้ที่แง้มฝาออกครึ่งหนึ่งเผยเห็นเพชรนิลจินดาบรรจุไว้จนเต็มพุทธาเชื่อมเสียบไม้ซึ่งพบเห็นได้ทั่วไปในบริเวณสะพานต่างๆในเมืองหลวงรองเท้าปักของสตรีนิรนามจากเจียงหนานมีกระทั่งเปลวไกวโทรมๆอายุเก่าคร่ำคร่าที่นี่เป็นเขตหวงห้ามของพรรคคุณธรรมนับแต่อดีตมาประมุขรุ่นก่อนๆรวมทั้งผู้คุมกฎจะเลือกสิ่งของสำคัญของตนอย่างหนึ่งนำมาทิ้งไว้ที่นี่ ไป๋เส้าชิงเหลือบมองพุทราเสียบไม้แห้งกล่าวด้วยน้ำเสียง ใครรู้ไม่ทราบว่าท่านพกทิ้งสิ่งของใดไว้ เฟิงหลงชะงักฝีเท้ากระทันหัน จนคนที่เดินตามมาไม่ทันระวังตัวเกือบชนเข้ากับแผ่นหลัง ข้ายังนึกไม่ออกว่าจะทิ้งสิ่งใดไว้ หมุนกายกลับมองดูไป๋เส้าชิงพลันยิ้มแย้มออกมา แต่พอเจ้าเตือนเพิ่งถึงเพิ่งนึกขึ้นได้ กล่าวพลางก้มลงจับข้อเท้าของศิษย์รักไว้ถอดรองเท้าสีดำออกช้าๆมองดูรองเท้าในมือแวบหนึ่ง จากนั้นวางลงข้างข้างเคียงพุทราแห้งไม้นั้น ไป๋เส้าชิงบ่นพึมพำไม่ยักทราบว่ารองเท้าผ้าของพระคุณธรรมจะล้ำค่าถึงป่านนั้น ทั้งคู่เดินต่อไปจนสุดทางจนกระทั่งประตูหินอีกบาน เมื่อผ่านเข้าสู่ภายในถึงได้พบว่านอกจากเตียงหยกขนาดใหญ่แล้วในห้องก็ไม่มีสิ่งของใดอยู่อีกเลย การฝึกพลังปราณฟ้าพลิกตะวันจำต้องขึ้นไปนั่งสมาธิอยู่บนเตียงหยกหลังนั้น เมื่อไป๋เส้าชิงเดินเข้าไปใกล้ถึงรู้สึกถึงกลิ่นอายเย็นเยือกทำให้ร่างกายถึงกับสั่นสะท้าน เขาหันหน้ากลับมาเตียงน้ำแข็งพันปีงั้นหรือถูกแล้วไอเย็นเยือกบีบบีบบังคับให้เจ้าต้องเค้นพลังจากทุร่างเพื่อเร่งเร้าพลังวัดภายในออกมาเฟิงหลงถามต่อเจ้ากลัวหรือไม่ ไป๋เส้าชิงส่ายหน้าลูบคลำเตียงน้ำแข็งไปมาเพียงแค่สัมผัสผิวเผินไอเย็นที่ถ่ายทอดมาสู่ปลายนิ้วก็ทำให้ร่างกายหนาวสั่นเขาถอนใจอีกคราทนความลำบากได้ถึงเป็นยอดคนเมื่อก่อนตอนย่อฝึกยุทธก็นั่งบนนี้เหมือนกันหรือถูกแล้วเฟิงหลงกล่าวต่อด้วยร่างกายเปลือยเปล่าเมื่อเริ่มฝึกใหม่ๆครบสามชั่วยามต้องลงมาพักสักครึ่งหนึ่งจนกระทั่งหนึ่งปีให้หลังถึงสามารถนั่งได้ติดต่อกันสามวันสามคืน ไป๋เส้าชิงพยักหน้าครางรับรู้ในใจจากนั้นเปลื้องเปลื้องเสื้อผ้าของตนออกผิวขาวนวลเนียนราวกับจะส่องประกายเผยออกมาอย่างช้าๆเฟิงหลงมองดูร่างตรงหน้าค่อยๆเปลื้องผ้าออกจนหมด ในแววตาทั้งชมเชยและชื่นชม กระพวนเนื้อดียังแขวนอยู่ช่วงล่างชวนอดสูหากหากก็รับกันกับดี หากก็รับกันดีกับช่วงขาเรียวงามทั้งคู่ชวนให้จิตใจไหวระทึกเมื่ออีกฝ่ายปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนเตียงน้ำแข็งเรียบร้อยเฟิงหลงก็คอยพูดกำกับอยู่ด้านข้างเกร็งลมปราณตามเคล็ดวิชาพลิกฟ้าผันตะวันไม่ต้องสนใจอย่างอื่นประคองชีพจรไว้กายเหมือนน้ำแข็งใจดุจเตาหลอมผิวกายอบอุ่นปะทะกับไอเย็นเสียดกระดูกไม่ต้องนับถอยหลังไป๋เส้าชิงก็แข็งชาไปทั้งตัวฟันกระทบกันดังกึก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 พยายามเกร็งลมปราณอยู่ที่จุดตันเถียนประคองชีพจรไว้สุดกำลังหากปล่อยให้ไอเย็นแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายแม้ไม่ตายก็ถึงขั้นพิการ หมดหวังได้เป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งในยุทธจักรแน่นอนพระคุณธรรมไม่เสียทีที่เป็นพรรคมารกระทั่งการฝึกวิชายังแฝงกลิ่นอายลี้ลับผิดแผกจากผู้คนธรรมดาหากฝึกไม่สำเร็จก็ต้องพิการ ไป๋เส้าชิงหลับตารวบรวมสมาธิแต่ละห้วงนาทีผ่านไปอย่างเชื่องช้าจนยากจะทานทน ทว่าไป๋เส้าชิงที่เปลือยกายเปล่ากลับทนผ่านพ้นมาได้ ข้างฝ่ายเฟิงหลงยืนกอดอกรอคอยท่าทีอยู่อีกด้านหนึ่ง เวลานี้ไป๋เส้าชิงเนื้อตัวเย็นเฉียบจนคล้ายแท่งน้ำแข็งแต่ในมือเฟิงหลงกลับรุ่มร้อนกับรุ่มร้อนและชื่นไปด้วยเหงื่อ เจ้าค้างคาวน้อยกำลังวนเวียนอยู่ระหว่างความเป็นกับความตายหากเกิดเหตุผิดพลาดอะไรขึ้นมา เขาจะต้องรีบยื่นมือเข้าช่วยเหลือในทันที ใช้พลังปราณพลิกฟ้าผันตะวัน เข้าไปกระตุ้นจุดทั้งสามคือปอดม้ามและหัวใจ เฟิงหลงแอบเดินลมปราณเก็งกำลังภายในไว้คอยรับสถานการณ์ สายตาจับจ้องทุกอิริยาบถบนร่างบนเตียงน้ำแข็ง ทั้งสติและร่างกายอยู่ในสภาวะตื่นตัวเต็มที่ไม่กล้าประมาทเลินเล่อแม้แต่น้อย ในในฝ่ามือถึงได้ชื้นไปด้วยเหงื่อที่ซึมออกมา เส้าชิงครบหนึ่งชั่วยามแล้วจะพักก่อนหรือไม่ เจ้าของนามยังคงหลับตานิ่ง ผิวขาวเป็นประกายแผ่ไอเย็นออกมา ราวกับก้อนหยกน้ำแข็งสลักก็ไม่ปาน เส้าชิงครบชั่วยามแล้ว เจ้าจะพักผ่อนก่อนหรือไม่ เฟิงเส้าหลงถาม แม่เฟิงเส้าหลง เฟิงหลงถามย้ำ หากดวงตาคู่นั้นก็ยังไม่ลืมขึ้น กระทั่งไอเย็นแผ่พุ่งออกจากร่างมากขึ้นกว่าเดิม ตอนที่ดวงตาเป็นประกายทั้งคู่ลืมขึ้นอีกครั้ง เจ้าของมันก็มานอนอยู่บนเตียงนุ่มสบายแล้ว ลมสายเย็นลมโชยพัดต้องผิวกาย ตะวันฉายแสงร้อนแรงอยู่นอกหน้าต่าง ได้ยินเสียงจอมยุทธอันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินถอนหายใจยาวออกมา เจ้าคิดว่าครั้งแรกทุกคนสามารถนั่งอยู่นั้นจนครบสามชั่วยามได้หรือไร หากไม่ใช่เพราะตนคอยคุ้มครองอยู่ด้านข้าง เกรงว่าเจ้าค้างคาวไม่กลัวตายตัวนี้อาจจะช่วยไว้ไม่ทันเสียแล้ว เฟิงหลงถามต่ออีกเจ้าประคองไว้ไม่อยู่เหตุใดไม่ยอมลงมา ยังไม่ถึงที่สุดจะทราบได้อย่างไร ร่างสูงสง่าขึ้นขึ้นลุกยืน จับจ้องมองคนพูด พลันยกฝ่ามือขึ้นตบฉาดลงไปบนใบหน้าโดยแรง เพี้ย ผิวขาวนวลขึ้นรอยประทับสีแดงเป็นรูปนิ้วในทันที ไป๋เส้าชิงเงยหน้าขึ้น ถึงตาจ้องกลับไปยังคนลงมือหาที่ตาย วาจาหนักหน่วงลั่นออกจากปาก สายตาทั้งคู่ปะทะกันดุเดือดราวกับมีประกายไฟ ความโกรธเกรี้ยวลุกโชนอยู่ในดวงตา เฟิงหลงก้มหน้าลงกัดริมฝีปากของไป๋เส้าชิง เจ้านี่ช่างวอนหาที่ตายจริงๆ กลิ่นอายของบุรุษเพศแผ่อบอวลจากจนแทบสำลัก ไป๋เส้าชิงรู้สึกวิงเวียน เส้าชิงทำไมถึงได้มุทะลุแบบนี้ดื้อดึงฝึกวิชารังแต่จะทำให้ธาตุไฟเข้าแทรกได้ ข้าอยากฝึกให้สำเร็จโดยเร็ว จากนั้นกลับบ้านริมทะเลสาบที่หยางโจว ดีดพิณวาดรูปขับโคลงกลอนอยู่เป็นเพื่อนท่านแม่ ไม่ต้องพบเจ้าให้จิตใจว้าวุ่นอีก วรยุทธ์สำคัญต่อเจ้าถึงเพียงนั้นเชียวหรือ ฝ่ายเส้าชิงเบือนหน้าไปอีกทางเม้มปาก ดวงตามองดูสงบราบเรียบเหมือนสนามน้ำนิ่ง เสมือนน้ำนิ่งทว่ากลับฉายแววสับสนออกมา เฟิงหลงได้แต่ถอนหายใจ หลายวันถัดมา ไป๋เส้าชิงฝึกวิชาบนเตียงน้ำแข็งพันปีติดต่อกัน อยากจะพลิกฟ้าผันตะวันต้องเริ่มที่ไม่กลัวความหนาวเย็นเสียก่อน ท่านประมุขเฟิงดูเหมือนจะว่างเสียเต็มประดา แต่ละวันยืนอยู่มุมเตียง มองดูศิษย์คนโปรดฝึกยุทธไปเงียบๆ ยามไป๋เส้าชิงหลับไหลเฟิงหลงจะคอยโอบกอด ยามไป๋เส้าชิงฝึกยุทธเฟิงหลงจะคอยนั่งเฝ้าเวลารับทานข้าวเฟิงหลงยังคงคีบกับข้าวป้อนให้ถึงปาก หนึ่งเดือนเต็มๆพลังปราณพลิกฟ้าผันตะวันของไป๋เส้าชิง รุดหน้าจนฝึกสำเร็จ ขั้นที่หนึ่งแล้ว บอกให้เจ้าได้ทราบไว้ผู้ที่ฝึกพลังปราณพลิกฟ้าผันตะวันขั้นแรกสำเร็จได้ในเวลาหนึ่งเดือน ในรอบหลายร้อยปีนี้มีมีอยู่เพียงสองคน หวังว่าหนึ่งในนั้นไม่ใช่เจ้า เฟิงหลงเผยอปากเผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ออกมาย่อมเป็นข้า ไป๋เส้าชิงมองดูรอยยิ้มนั้นเงียบๆพลันถามว่าทำไมต้องทำกับข้าเช่นนี้เจ้าหมายความว่าอย่างไร เจ้าแอบใช้พลังปราณพลิกฟ้าผันตะวันขั้นที่เก้าช่วยให้ข้าสำเร็จยุทธเร็วขึ้นเป็นเพราะเหตุใดล่ะ เฟิงหลงมองดูเจ้าของคำถามด้วยสายตาลุ่มลึกดึงกิ่วหลิวที่ห้อยระย้าลงมา โยนลงไปในทะเลสาบเจ้าไม่ทราบหรือข้าก็ไม่ทราบ เจ้าเป็นพี่น้องของข้าร่วมสาบานเจ้าเป็นศิษย์ข้าถูกหลอกต่างหาก ข้าเคยพูดไว้จะไม่ให้เจ้าถูกผู้คนรังแกอีกเขากล่าวน้ำเสียงหนักแน่นทำลายมนุษย์ของเจ้าไปก็ต้องคืนสุดยอดวิชาให้แก่เจ้า ไป๋เส้าชิงยืนอยู่ต้นไม้หลิวฟักเพ่ม ปากเม้มเพ่งมองดูกิ่งหลิวที่ลอยอยู่กลางทะเลสาบครู่หนึ่งถึงหลุดออกมาถึงหลุดปากออกมาแผนการล้ำลึกสีหน้าของเฟิงหลงเปลี่ยนไปเล็กน้อยพยายามข่มกั้นอารมณ์หมุนกายจะกลับเข้าห้องแต่กลับชะงักเท้าไว้พรุ่งนี้เจ้าออกจากสาขาใหญ่ได้ไม่ฝึกวิชาแล้วเหรอพลังปราณพลิกฟ้าผันตะวันไม่เหมือนวิชาอื่นฝึกสำเร็จหนึ่งขั้นต้องพักผ่อนระยะหนึ่งเฟิงหลงกล่าวสืบต่อให้เจ้าออกไปพักผ่อนบ้างก็ดีให้ข้าไปไหนล่ะเจ้าเป็นศิษย์ประมุขก็ต้องช่วยแบ่งเบาพระอาจารย์เฟิงหลงหยิบป้ายทองคำอันหนึ่งหน้ากากหนังมนุษย์ใบหนึ่งออกจากอกเสื้อไปตรวจตาดูแต่ละสาขาแทนข้ามีอะไรผิดปกติให้รีบกลับมารายงานยามปรากฏตัวในฐานะคุณชายค้างคาวให้ใส่หน้ากากนี้ไว้ทุกครั้งยังมีอย่าได้ไปก่อเรื่องเข้าอีกเด็ดขาดไป๋เส้าชิงจ้องมองดูป้ายทองกับหน้ากากด้วยความสงสัยครู่ใหญ่จึงรับมาถือไว้เจ้ายินยอมปล่อยข้าไปเหรอถึงอย่างไรเจ้าก็ต้องกลับมาหากข้าไม่กลับมาล่ะเฟิงหลงยิ้มน้อยๆดวงตาฉายแววเยือกเย็นต่อให้สุดล้าฟ้าเขียวข้าก็ต้องตามจับเจ้ากลับมา ไป๋เส้าชิงก็ยิ้มแล้วยุ่งยากเช่นนี้จะปล่อยข้าไปทำไมสู้หากรงมากักขังข้าไว้ดีกว่า เฟิงหลงถามกลับเจ้าเคยเห็นค้างคาวถูกเลี้ยงในกรงหรือไม่ ครั้งนี้เส้าชิงไม่ตอบ คนที่เคยคิดจะจับตนขังกรงไว้มีอยู่ไม่น้อยทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งคนแก่และไม่แก่ เด็กคนพวกนั้นล้วนไม่มีความสามารถพอซ้ำยังเอาชีวิตมาทิ้งเสียอีก ส่วนเฟิงหลงคนนี้ทั้งที่สามารถทำได้แต่กลับไม่คิดกักขังตนเอาไว้ ทั้งที่ยอมปล่อยให้โบยบินแต่ก็ไม่เคยปล่อยให้เป็นอิสระอย่างเต็มที่ นอกจากไปหามารดาเจ้าแล้วที่อื่นล้วนไปได้หมด เฟิงหลงพูดเนิบช้าถ้าเจ้ากล้าเข้าใกล้นางซุยเย่เอ๋อจะลงมืออย่างไม่ปราณีทันทีทราบแล้วเจ้าไม่รู้จักคนในสาขาซุนยี่เอ๋อจะไปกับเจ้าด้วยครับผมเส้าชิงเฟิงหลงกล่าววาจาจ้องมองด้วยแววตาลึกล้ำพลันถอนหายใจยาวดึงร่างแบบบางเข้ามากอดทอดน้ำเสียงตะลงต่ำค้างคาวของข้าควรเป็นอิสระเสรีอย่างนั้นสินะสนิทชิดใกล้อ่อนโยนชวนให้หวั่นไหวไป๋เส้าชิงกัดฟันกลืนคำว่าครับลงลำคอไปยิ้มเยือกเย็นแล้วกล่าวว่าไม่ว่าเส้าชิงจะอยู่ที่ไหนก็ถูกประมุขเฟิงคลึงเล่นไปมาในกำมือเสมอจะหาอิสระเสรีได้จากที่ใดกัน เมื่อเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าไม่ทราบดวงอาทิตย์เปลี่ยนเป็นสีแดงเพลิงตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว หมายถึงอะไรอะ ดวงอาทิตย์ตกใช่ไหมโอเคจบตอนที่สิบเอ็ดครับ